เดี๋ยวโมนี่ลงตัเต็งสิมารีวิวการกินมากธรมารีโรสเนาะอ่ะเดี๋ยวซื้อขึ้นมาให้เนาะภาษาเยอรมันเขาเอิญธรรมารีโรสเบังไปบังมาก็คือหมักเล่นบังไปเบังมาก็คือหมักละมุดเนาะเป็นแบบซี้เลยมีขวดมีอย่างแบบคล้ายคือหมักล่หมักหมักเล่นเนาะมีขวดเป็นแบบนี้แล้วก็หูบสวงมันสิเป็นคือหมักหมักเล่นเนาะแต่ว่าเบึงฟอร์มของนวยมันละอย่าค่ายคือหมักละมุดเนาะบ้านเขาเออซื้อมาสองนวยนวยหนึ่งก็แพงเติบอยู หน่วยหนึ่งก็ประมาณ1 9, 000, นะึ่งเอโรเจ็ดสิบเก้าเซนเนาะเทียบกับบ้านเฮาก็หน่วยหนึ่งก็สิบประมาณสนะี่สิบพันเนาะหน่วยหนึ่งประมาณสนะี่สิบพันกิบเนาะแล้วตามที่ลุงตรงเต้ได้ขอ้อนมะูลเนาะมักทัมมารีทัรรมมารีโรสตัวนี้นะเนาะมันก็นจะมีต้นกําเนิดอ,อยู่ที่โคลอมเบียเนาะเป็นมักไม้ประจําถิ่นของโคลอมเบียเนาะเดี๋ยวลุงตรงเต้ซิมาซีมให้เบินะ่ง so. ว่า,า,ามันจะเป็นอะไรเนาะโซดันมันจะเป็นอะไรสิเออมันก็มีแกนห่อแบบ กินกินมันสิหอมอย่าคายคือไปทามกักนอดอ่ะหอมออกมีกินสมสมปะปนอยู่น้ำสิเป็นอย่าไค,าคือกักนอดเนาะเรื่องความหอมมันจะเป็นนบบั้นอืมคือคือคือกังนอดเลยวิธีกินเนาะก็คือง่ายๆก็คือตักกินคือเขาอาาันนะมะอโวคาโดเนี่ยหลอาแกนันะออกก็ตักกินบปสิเลยสม บ่มีความหวานส้มแล้วก็บ่มีความหวานแล้วมีความความคาวเฟื่อนเคื่อนาวคือแบบคนที่บบมักกินหมักเล่นอ่าคนใดที่บบมักกินหมักเล่นแล้วลงไปกินหมักเลนมันสิมีความคาวของของของหมักเล่นเนาะเออเขาเอินมะขาวอะไรเนาะภาษาบ้านเขานี่แหละสีเฟื่อนเฟื่อนขาวๆแบบเดียวกันเลยอืมแบบเดียวกันเลยกับเล่นเลย ผู้ใดกินผู้ใดบ่มักกินบากเลยน,นี่แม่นกินเข้าไปในหักแตกเลยเนาะ,ะขาวไม่ได้เป็นแบบซับนบ่เป็นขาวเดียวไปเลยเนาะมันบุ้มเป็นขาวเดียวไปข้าวขาวคือมักเล่นนี่แหละส้มบ่มีความหวานมึงเด้อมันคือมากไม้บ้านเฮาวเวลากินไปแล้วมันคือคืออย่างเนาะซิมีก่อนอยังบ่มั่นใจเนดะ้อเนื้อ เนื้อของมันที่มีความกลิ่นเข้าไปแล้วมันที่มีเปลี่ยนเออก็จะบอกความหมายว่าเปลี่ยนเนาะมันจะบริ้เปลี่ยนและอ่านุ่มๆปาดอะโวคาโดเนอะแต่วต่า да. มันท <ve> ี่มีความเปลี่ยนแล้วก็ความหยาบอยู่นําเออเปลี่ยนแล้วก็มีเปลี่ยนแล้วก็ยำหยาบเออพวกเาทีเรอยกันเนอะเนื้อของมันก็ที่เปลี่ยนแล้วแต่ก็มีความหยาบอยู่ํากันอืมคือบางอย่างเนาะอยู่บ้านเขายังขึ้นบอกเลย ่ถ้ากินคืออยู่บ้านเฮาเนาะก็คือว่าเฮ็ดอันนะเจวเนาะเออแตงเจวแล้วก็เอาเจวถอกใส่แล้วก็มานั่งตักกินคือเฮากินมักนอนมังอย่างนี้หรือว่ากินกับเกือก็น่าจะแซ่บเนาะเอาเกลือใส่กินขาวแบบเดียวกันกกเล่นเลยส้มเนาะสามารถกินไส้แทนแบบกกินส้มได้เลยอืจ้ำเจวจ้ำหนึ่งเลยเอาเจวน้ำป่าเนาะเจวน้ำป่าเจวประแด็คนได้เลยเนาะแท่บ ลักษณะคือแบบคือเขากินส้มเหมือนบังหนอดเนี่ยนะปั่นบังหนอดแล้วเอาเกลือลงปั่นังหนอดแล้วก็เ้วลงแต่บังหนอดกิ่นแล้วมันยังให้ความหวานเนานะถ้าว่ามันสุกดีแล้วมันยังให้ความหวานเนาะแต่ว่าอันนี้นะบุม้มมีความหวานอยู่ในนี้เลยบุ้มมีความหวานอยู่ในนี้เลยกินไม้ซาดเนาะถ้าไปให้รางวัลความแซ่บถ้าค่อยรางวัลความแซ่บเนาะสิบคะแนน ค่อยให้มันอยสาม <laughs> เออมันอาจจะน้อยไปแต่ว่าก็คือเป็นแบบน, no. นั้นเนาะในนามที่ค่อยเป็นนักกิน <laughs> นักรีวิวของกินเนาะร mm. ล้วันความแซ่บสิบเต็มค่อยให้แต่สามเต็มตัวนั้นัความแซ่บแสดงมาง่อหน้าค่อยสกินบอสพระกบูกิน,อ,กกน <laughs> อันนี้มันรีวิวสุฟังสิโอเคบ๊ายบาย